การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งครับผมมอเตอร์ Jewautocar นะครับเพื่อนๆเห็นรถ สอง คันทางด้านข้างผมบ้างไหมครับนี่ Camry นะครับผม ACV สี่สิบเอ็ด ผมจะมาพูดว่าทำไมตัวนี้ถึงน่าใช้นะครับเพื่อนๆทำไม Camry ACV สี่สิบเอ็ด ถึงน่าใช้ ก่อนอื่นผมพูดก่อนเลยว่า Camry ACV สี่สิบเอ็ด เนี่ยต่างกับ สี่สิบ ยังไง สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบ เนี่ยดูง่ายๆครับเพื่อนๆไฟหน้า กันชน ไฟหน้าเนี่ยจะยาวกว่า สี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมี สาม ขีดอยู่ข้างไฟหน้านะครับคือตัว minor change จาก สี่สิบ แล้ว สี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า ปลายปีไปจนถึงปี สิบสอง แล้วข้างในอะไรต่างกันอีก สมมุติว่าตัวชนกันเลยนะ สองจุดศูนย์ จี ก็คือไฟต่างกันชนต่างแล้วนะ ม่านข้างครับผม ด้านหลังสองข้างม่านข้างเนี่ยถ้าเป็น สี่สิบ จะไม่มี ถ้าเป็น ACV สี่สิบเอ็ด จะมีนะเพื่อนๆ อย่าไปโดนใครเขาหลอกนะว่าคันนี้ minor change ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนี่ดูคลิปผมไปเลย ดูไฟหน้าดูม่านข้างประตูหลังครับสองข้าง ถ้ามีก็คือ ACV สี่สิบเอ็ด minor change นะครับ ทีนี้เนี่ยคันด้านซ้ายผมเนี่ยคันนี้เป็น ACV สี่สิบเอ็ด Camry นะครับผมเครื่อง สองพันสี่ ไฮบริดนะครับเพื่อนๆ คันนี้รถผมใช้เอง รถเนี่ยสองมือนะครับเพื่อนๆ มือแรกเนี่ยเป็นเจ้านายมือที่ สอง เป็นคนขับรถนะครับซื้อรถเจ้านายต่อมาใช้แล้วก็มาขายผมนะคันนี้ผมใช้มาประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วผมซื้อเขาเนี่ยมาประมาณ สองแสนสี่หมื่น ตอนนี้ผมวิ่งไปประมาณ ห้าหกพันโลแล้วขึ้นมา สอง สี่ ปลายๆกลางๆ ขึ้นมาทางปลายๆนิดๆหน่อยๆครับเพื่อนๆคันนี้เนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรผมใช้อยู่นะด้วยส่วนตัวนะจากหน้าจอที่เขาขึ้นบอกว่าการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยนะวิ่งอยู่ สิบเจ็ดจุดห้า โลลิตรนะครับเพื่อนๆถามว่าผมใช้ยังไงผมก็ใช้เนี่ยวิ่งในเมืองออกชานเมืองครับต่างจังหวัดมีบ้างแต่ว่าไม่บ่อยคันนี้ผมเอาออกต่างจังหวัดมาสามรอบนะครับไปจันทบุรีไปตราดแล้วก็ไปชลบุรีมาสามรอบที่เหลือก็วิ่งในเมืองทั่วไปยางปียี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะครับเพื่อนๆเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังอย่างละสี่ตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ Airbag ABS นะครับผมเบาะหนังมีแอร์เบาะมี multifunction cruise control มีปัดน้ำฝนออโต้ไฟออโต้สปอตไลท์พัดลมเบาะนะแอร์เบาะอย่างที่พูดไปนะเพื่อนๆแอร์เนี่ยออโต้แยกซ้ายขวามีแอร์หลังนะเพื่อนๆป้ายแดงตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทอยู่ที่จะต่อรองแคมเปญกับเซลล์ได้ประมาณราคาไหนนะครับใจผมไม่น่าต่างกันเกิน สามหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆป้ายแดงล้านหกแสนห้าหมื่นตอนนี้เหลือผมขายนะคันนี้ปี สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่เนี่ยเคมาปีอ่าหกสี่มกรานะครับตอนไมล์ สองแสนสอง นิดๆนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเคมาตอน สองพันยี่สิบเอ็ด รถเนี่ยออกมาตอนปี สองพันสิบเอ็ด สิบ ปีแบตเพิ่งเสียครับเพื่อนๆนี่เพิ่งเคมแปลว่าอะไรครับเพื่อนๆแปลว่าเพื่อนๆยังมีโอกาสใช้ผมตีเฉลี่ยให้เลยห้าปีหกปีเสียคร่าวๆนะอยู่ที่การใช้งานก็คันนี้ก็คือใช้ยาวๆแบตเตอรี่เคมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ บี เอส ที่บอกว่าเอ้ยรุ่นนี้ เอ บี เอส ชอบมีปัญหาชอบเสียใช้กัน หกเจ็ด ปีชอบเสียเคมมาแล้วครับเคมตอนปี สิบแปด คอนโซลหน้าเนี่ยไม่มีลอกไม่มีคือรถเนี่ยไม่ค่อยได้ตากแดดไม่มีลอกไม่มีเยิ้มนะครับเพื่อนๆผมใช้เองอยู่ประมาณเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยก็ไม่มีลอกไม่เยิ้มขับขี่ดีปกติเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับผมรถเนี่ยเช็คศูนย์ตลอดไม่ต้องกังวลเลยสามารถเอาไปเช็คได้เลยหรือว่าดูใบเช็คที่ผมขึ้นให้ก็ได้นะครับเพื่อนๆว่าล่าสุดก่อนลูกค้าเขาขายเขาเข้ามาที่เท่านี้นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วยางปียี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยมาคันด้านขวาผมบ้าง คันด้านขวาผมเนี่ยเป็น Camry ACV สี่สิบเอ็ด สองจุดศูนย์ G Extremo เหมือนกันนะครับ Extremo เนี่ยต่างกับธรรมดาไงคือระบบช่วงล่างนะครับ ระบบช่วงล่าง หรือว่าสังเกตง่ายๆภายในดำผมเคยมีลูกค้ามาถามผมว่าน้อง Extremo ภายในมันมีสีครีมด้วยเหรอ ผมบอกแล้วคันนั้นไม่ใช่ Extremo คันนั้นเขาหลอกครับ Extremo เนี่ยต้องภายในดำแล้วก็ไฟท้ายด้านหลังเนี่ยจะไม่ใช่ไฟข้างในกลมๆสองข้างนะครับจะเป็นไฟรูปตัว C หันหัวเข้าหากันนะครับเป็นไฟกลมนะครับจะเป็นไฟตัว C หันหัวเข้าหากันนั่นคือ Extremo นะครับก็จะมีพวกช่วงล่างที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าหลักๆคือภายในดำลายไม้แล้วก็ไฟท้ายนะครับดูออกเลยว่าเป็น Extremo หรือเปล่า อย่างคันนี้มีอะไรบ้าง คันนี้เนี่ยมีโหมด power คันนี้มีชุดแต่งรอบคันนะครับตามสไตล์ Extremo มี ducktail มีสเกิร์ตรอบคัน มีล้อ ยี่สิบ มานะครับแล้วก็มียางปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน มีสปอตไลท์มีเบาะไฟฟ้า ภายในดำทั้งคันนะครับ แล้วก็มีปัดน้ำฝนออโต้นะครับผมแอร์ออโต้แยกซ้ายขวา มีแอร์หลัง มีม่านไฟฟ้าด้านหลังเหมือนกันทั้งสองคันนะครับ แล้วก็มีอ่า dimmer ปรับความสว่างไฟนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับมาแทนอ่ะผมลืมพูดไปคันนี้มีตัว เอ เอฟ เอส ด้วยนะครับผมระบบกันลื่นนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ คันไฮบริดนะครับผมกุญแจเป็น smart keyless นะครับผมกดปุ่มสตาร์ทนะครับมีเปิดด้านนอกเอามือเอากุญแจไปแนบดึงปุ๊บเปิดปั๊บเลยนะครับห่างรถปุ๊บล็อกอัตโนมัติพับกระจกออโต้นะครับตัวนี้ก็มีพับกระจกไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่าไม่ออโต้เป็นกุญแจบิดธรรมดานะครับทั้งสองคันนี้มีกุญแจสองดอกทั้งคู่นะครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมแจ้งก่อนเลยว่ารถเนี่ยมือเดียวแต่ว่าในเล่มเนี่ยลงเป็นสองมือเพราะว่ากรรมการบริษัทเนี่ยเขาโอนจากบริษัทมาเป็นชื่อบุคคลก่อนที่จะขายนะครับเพื่อนๆแล้วก็รถคันนี้ผมแจ้งก่อนเลยว่าเคยติดแก๊สแต่ว่าเครื่องดีเกียร์ดีผมรับประกันให้นะครับเหมือนเดิมหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับซ่อมศูนย์บริการนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายเสียงเครื่องให้เพื่อนๆฟัง รถสองคันนี้ครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีความจมน้ำต่อรับประกันให้นะครับตรวจเจอมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อผิดกฎหมายโอนไม่ได้นะครับติดต่อมาที่ผมผมซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับตอนที่ออกไปนะครับแต่ไม่ใช่เพื่อนๆไปชนเองแล้วมาบอกให้ผมซื้อคืนนะไม่ใช่นะอันนี้ผมรับประกันให้ครับริ้วรอยคันนี้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีริ้วรอยคันนี้มีริ้วรอยเล็กน้อยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีริ้วรอยนะครับเพื่อนๆเบาะก็คือสีดำตามภาพที่เห็นเลยเบาะหนังทั้งคู่ไฟฟ้าทั้งคู่นะครับผมมีแอร์หลังทั้งคู่ทีนี้เนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆชอบยังไงอย่างคันนี้เนี่ยเขาก็จะจัดทรงมาแล้วได้ล้อยี่สิบได้ความหล่อนะครับถ้าใครอยากเอาไปติดแก๊สผมพูดเลยครับว่าโตต้าติดแก๊สไม่มีปัญหาครับเพื่อนๆแค่ดูแลเขาดีนิดนึงนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ตรงหน่อยนะครับหัวเทียนคอยเช็คให้ดีนะครับเพื่อนๆเพราะว่า Toyota เขาเป็นไฮดรอลิกวาล์วอยู่แล้วตั้งวาล์วก็อาจจะนานๆครั้งปีหนึ่งจูนแก๊สสักหนึ่งทีนะครับเพื่อเครื่องจะได้ไม่สั่นนะครับเพื่อนๆบางทีจ่ายน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาก็จะเครื่องสั่นนิดนึงแต่จริงๆลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยทราบกันว่าต้องจูนนะครับก็ใช้ไปเครื่องสั่นก็บอกว่ามันไม่ดีจริงๆแล้วแค่จูนแก๊สประมาณสามร้อยบาทเนี่ยกลับมาเครื่องนิ่งปกติกิ๊บเลยนะครับแต่คันนี้เขาถอดแก๊สทิ้งไปแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้เลยนะครับเจ้าของเดิมเป็นตำรวจนะคันนี้ทีนี้มาดูกันบ้างคันนี้เนี่ยป้ายแดงเนี่ยราคาประมาณล้านสามหลักหมื่นนิดๆไม่ไม่ถึงกลางนะล้านสามนิดตอนนี้เนี่ยผมขายคันนี้เลยนะสามเจ็ดเก้าปีสิบเอ็ดเหมือนกันคันนี้ผมขายสามแปดสี่แต่สำหรับลูกค้า YouTube นะรถผมเองนะถ้าคันไฮบริดเนี่ยนัดดูรบกวนนัดล่วงหน้านิดนึงเผื่อรถจะไม่อยู่เพราะผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับคันนี้จากสามแปดสี่ผมให้ลดเหลือสามเจ็ดเก้าเท่ากันไปเลยหากเพื่อนๆสนใจนะครับสองคันนี้หรือว่าสนใจปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือว่าสนใจรถยี่ห้ออื่นสามารถเข้ามาทักมาปรึกษาในคอมเมนต์นะครับหรือว่าทักแชทเพจทางร้านนะครับหรือว่า ไลน์ แอดมาได้เลยนะครับทางเราทีมงาน Jewautocar นะครับยินดีให้บริการให้คำปรึกษานะครับสุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทีมงาน Jewautocar นะครับผมแล้ว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรครับไว้ชมกันครับสวัสดีครับ